สวัสดีครับ ผมอันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ครับ ตรงนู้นเนี่ยมี อยู่ระหว่างแบงก์กสิกรไทยกับทหารไทยก็มีร้านกาแฟร้านกาแฟร้านไผ่ครับ มีไข่กระทะด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับไข่กระทะขนมปังสอดไส้ข้าวจี่ เรียกแบบลาวนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ข้าวจี่แบบข้าวเหนียว เปิดหกโมงเช้าครึ่งถึงสี่โมงเย็น ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด กาแฟสดครับ บรรยากาศในร้านครับอยู่ติดกับธนาคารทหารไทยครับ ไข่ดาวครับ เป็นไข่กระทะ ขนมปัง ขนมปังครับ มี เหมือนกับคล้ายๆกุนเชียงกับ หมูยอครับ อร่อยดีครับ กรอบนอกนุ่มใน ระวังร้อนนะ อบมาแล้วร้อนครับ สุดยอดนะ กัดเต็มๆคำครับ กรอบนอกนุ่มใน ไข่กระทะครับ ขนมปังมาจิ้มอย่างนี้ครับ สุดยอดครับ การมีขนมปังนะครับ กับอาหารฝรั่งคือปาดน้ำพวกนี้ได้นะ กาแฟเข้มข้นครับ เป็นกาแฟแบบคั่วเองนะฮะ เรียบร้อยครับ รวม กาแฟด้วยก็ เก้าสิบห้า บาทครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมจากบ้านไผ่